สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวยานิสาแก้วตันดี สาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
ดิฉันนางสาวอาทิตยากาญจนาพิทักษ์สาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐวิภา ทองใช้ สาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
ดิฉันนางสาวณชาทิพย์ ตุลาการ สาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจค่ะ
ทักษิณาบริหารธุรกิจค่ะ พวกเราจะมานำเสนอสุดยอดนวัตกรรมด้านหัตถศิลป์โคมไฟต้นไม้ LED ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันประชาชนสนใจประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ โดยการนำมารีไซเคิลเพื่อช่วยสิ่งแวดล้อมและสร้างรายได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้ทำการประดิษฐ์โคมไฟต้นไม้ LED เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าและเพิ่มมูลค่าของงานค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทำการทดลองปฏิบัติและพิสูจน์สิ่งต่างๆ เพื่อศึกษาค้นคว้าและแก้ปัญหาจากการทำงานค่ะ มีและให้มีบทบาทมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างชิ้นงานนะคะ ก็จะมีลวดค่ะ เทป ดอกไม้ตกแต่งค่ะ แล้วก็ไฟ LED ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ตัดลวดค่ะ ให้เท่ากัน และนำลวดมาดัดให้เป็นโครงต้นไม้ค่ะ และนำเทปและไฟ LED มาพันให้ตามโครงต้นไม้ค่ะ หลังจากเราสร้างชิ้นงานเสร็จแล้วค่ะ ก็สามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ ผู้เรียนได้ทำการทดลองปฏิบัติจริงค่ะ ศึกษาค้นคว้าและแก้ปัญหาจากการทำงาน มีบทบาทและส่วนร่วมในการเรียนรู้ปฏิบัติค่ะ คิดค้นวิธีการเพิ่มมูลค่าของชิ้นงานนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสุดยอดผลงานนวัตกรรมโคมไฟต้นไม้ LED ของพวกเราค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ